จ้าพี่น้องทุกๆคน พ้อกันเช้านี้กับวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม หกห้าด้วยจ้า พาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเลยจ้า มาลุ้นเบิ่งพี่น้องมื้อนี้เฮาสิได้หลายบ่มื้อนี้ แต่ว่าเฮาก็พ้อไว้แล้วล่ะพี่น้อง มาทักทายพี่น้องก่อนเนาะจ้า พิกัดกะ ป่านาจะรวยนี่ล่ะพี่น้องอำเภอนาจะรวยจังหวัดอุบลเนาะจ้าพาพี่น้องเขาเก็บเลยจ้า เห็ดผึ่งเลือดขาลายพี่น้องมา พ้อไว้ละ ดอกเล็กแห้งหมานมันหมานเด้อ เลือดขาลาย อีกดอกหนึ่ง นี่นี่ โอ้ยมันหลุดเนาะนี่ ดอกมันหลุดแมงกินอยู่ ดอกก็แมงอ้อดอกกันปวงไหวขลออยู่ อีกดอกหนึ่งนี่ นี่เด้โอ้นี่เด้ นี่ก็น่าเห็นเลยนี่นี่นี่
โอ้ย
นี่โอ้ยลายดอกที่ตัวนี้
วาดบ่เห็นเลย
หวานบ่มีเลยบ่ น่ะ จะดอกงามๆนี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง อันนี้ กำลังงามๆเลย
ดอกให้มันบานเนาะ
เบิ้งเบิ้งอยู่ได้บ่ ดอกหนึ่งนี่คือกอไผ่ ใส่ได้อยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
เครื่องบ่มีบ่
ก็เนี่ยหา นี่ก็ว่าพอเลี้ยงมาเห็นเห็นอยู่ได้ดอกมัน สองดอก
ออกก็ออกในหม่องสั้นๆเนาะ
อืมงามอยู่ น่ะ ขายาวๆเลย มีดอกหนึ่ง ว้าดอกนี้คืองามแท้ เบิดแล้วหนึ่งพี่น้อง น่ะ โอ้ดอกนี้คือขาจอยแท้
ขายดอกเกิด
อืม
กับพวกแกงได้บ่
เกี้ยงหนึ่งวันนี้เดี๋ยวข้าวไล่จ้ะ ดอกงามนี่ ดอกไข่จ้ะละโงกสีเหลือง อุ้ยต้นดอกงามแฮะ
เฮ็ดผึ้งเลือดขาลายแล้วก็มาเก็บเห็ดละโงกว่า
สีเหลืองจ้า เอาพี่น้องพออีกแล้ว ละโงกสีขาวจ้ะ ดอกงามๆเลย มันหมานเด้อ เต็มกระตาเด้อมันนี่ รุ่นเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย สิมานกว่าเมื่อวานบ่ ดอกเกี่ยงงามแหงเนาะ ละโงกสีเหลืองจ้ะพี่น้อง ที่จูมจ้า หนึ่งจ้ะ อุ้ยดอกนี้คืองามจ้ะพี่น้องเลย สวยสวย ดอกงามๆเลยจ้ะ ตรงน้ำอ้อยจ้ะ ผึ่งขาน้องโยงจ้ะ ดอกที่สวยงามๆเลยพี่น้อง คุณดอกหนึ่งอยู่เงาใหม่ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง
ไปพี่น้องไปเบิ่งยายก่อนเพิ่นว่าเพิ่นพอจักดอก สามสี่ดอกเพิ่นน่ะ ท่านใดสิมาเก็บเห็ดกันท่านฝ่าวเด้อพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้คักปานใด
สี่ดอกกำลังคนจะกินเลย งามงามที่หลักนะ สี่ดอกพี่น้อง ที่สวยเลยจ้ะ
เนาะ
อืมที่หลักคุณนะ งัดค้อนออกได้
ที่แรกเห็นดอกเดียวใหญ่ๆ
เออเห็นดอกเดียวบานนี้ เบิ่งไปเบิ่งมามันแตกขึ้นนะ งัดค้อนออก อืม หากใหม่ก็คักเด้พี่น้องเอ้ย
มันออกหลายสิส่งสัญญาณให้พี่น้องหูดอก เดี๋ยวนี้มันมากอะ ผู้ใดผู้บอนนะ ผู้บ่เคยหูบ่เคยมาบ่หูหมมันมันก็ บ่ได้
หาไปเรื่อยๆบ่ได้เด้สิ
หาไปเรื่อยๆบ่ได้
ต้องหูห่มหู มอง
แต่เฮ็ดมันบูมผุนมันออกเต็มที่เนี่ย
เบิ่งในตลาดกระหูพี่น้องตลาดน่าจะรวยออกหลาย
ผู้ใดมาก็ได้เบิดบาทนี่ พี่น้อง ได้ก่อนเพิ่นยางออกหนาไว้ไว้ เพิ่นไปเบิ่งโฮมเพิ่นเคยเก็บ เคยเก็บเมื่อวานเพิ่นเอาไข่ไว้ สองไข่ มันสิเหลือบ่ ไปตามไปเบิ่งพี่น้อง ว่าเขาเก็บไปแล้วบ่ อ่านเพิ่นว่ายังอยู่ ดอกงามบ่ ไปล่ะพี่จังมอง
ดอกนี้มันใหญ่เลย ใหญ่ก็สิเอาเอาละบานนี้
โอ้พอเอาแล้ว
เอาแล้วซ้ำนี่ มันดอกใหญ่เลยพี่
พูด อู้ เมื่อวานดอกบ่ใหญ่เนาะ
เออ
หน่อยมื้อนี้ สวยๆงามๆเลยไข่
เอาไว้มื้ออื่นนี่บ่บานก็งะแล้ว ต้องเก็บ
ต่อตัวนั้นเลยบ่
เออ
เอา
หาจะต่อเลยพี่น้อง เอาฝนสิตกบ่
เอา ลม
มันมีใครสิอยู่บ่ ละเพราะว่าเอาไว้นี่สองดอกนี่ มันเป็นดอกกันด้วย เนี่ยมันก็จะเลี่ยมแน่ละพี่น้อง น้อยหนึ่ง เครื่องกระจายเนี่ยพี่น้องมาเนี่ยเก็บแล้ว โอ้โหก็ลงค่ะ
ฝนสิตกบ่
มีเกียงแล้วพี่น้องเอ้ยมีหลายตัวเลยจ้ะ สีขาวอีกแล้วจ้ะ สองจูมจ้าหมูนี่
ก้อนใหม่เต็งมัน
ยกคอนใหม่ออกพญาคอนยกออก แบะเลยเปะเลย ไอ้ก้อนหูหุ่มแน่เด้อพี่น้องจังได คนโมหูหุ่มบ่ได้เด้
งามเลย
สีสมจ้ะพี่น้องกำลัง กำลังพุดออกจากกีดินนะ นะอุ้ยหลายดอกเติมเต็ม เนี่ยพี่น้อง งัดขึ้น ปุ่งดวงเลย ขันก็มีได้บ้าง เออเออเก็บเห็ดก่อน เป็นยาข้อนเอื่น พ่อเห็ดบ่พี่น้องเอ้ย ยายก่อนกับพ่อคือกันเก็บเห็ดก่อน พี่น้องที่ล่ะ ดอกนี้คืองามแต่ซื้อเอ็ดเหลียดว่ามันเขียนนะบ่ ดอกหนึ่งจ้ะขานุ่งโยงจ้ะ ดอกสีแดงจ้ะ ออกดอกเดียว อีกแล้วจ้า งวกสีขาวจ้ะพี่น้อง หมู่นี่ก็หาดอกจ้า โอ้ยสามดอกนี่กำลังงา เมื่อวานที่จูมนะ ไม่ตองปกบ่ยบ่เห็น ตัวน้ำอ้อยจ้ะ น้ำอ้อยขาขน หมวกสีสมสีจุดอกจ้ะ หมดแดง ขาน้องโยงจ้ะ ปาดขางามเนี่ย ขาน้องโยงจ้า อีกดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง เพิ่งน้ำอ้อยจ้ะ ดอกหนึ่ง อู้ขาหยาวตัวนี้ หมวกสีส้มจ้ะ หมูนี่ก็หาหกดอกแล้วจ้ะ ดอกบัวใหญ่ปานใด เห็ดก็ยังออกบ่ทันหลายอยู่เด้อพี่น้อง หมวกสีส้มจ้ะ ดอกเดียวด้วยพี่น้องบ่มีหมู สีส้มจ้า ที่ดอก ดอกนี้บ่เอาบ่เอาดอก ดอกมันบาน แม่พี่น้อง เฮ็ดดอกค่ำ หลายคักหลายแหน่เป็นแผ่นอยู่ กินได้จ้ะเฮ็ดดอกค่ำ ไปมกไปเกียให้กันนะพี่น้องเฮ็ดดอกค่ำ มันบ่มีเฮ็ดมันพ่อเก็บเอาอยู่ คนนะ ออกคักออกแน่อีดีตัวนี้ สีเหลืองจ้ะ สองจูม สีแดงจ้ะ สามจูมจ้ะพี่น้อง เฮ็ดแดงนาจ้ะ หมวกสีส้มจ้ะ สองจูมจ้ะพี่น้อง เลือดขาลายจ้ะ หมวกสีเหลืองจ้ะ มาถือข้างพี่น้องเลย ออกเลิกแห้ง
มันบานบ่เห็นเนาะ
มีบ่ผ่านได้พี่น้องมายามได้ก็ได้ยามนั้น ยามบ่ได้ก็สี่ห้าดอก เห็นบ่นั่นเดี๋ยวไปเห็นเลยนั่น หมวกขาวบ่จังนั่นดิ เบิ่งก่อนแม่นบ่ เออแม่นอยู่ ละโงกสีขาวสองดอก นี่จ้องเคยออกหลายเนาะ ออกขึ้นมาบักหลายดอก เอา โงกสีขาวจ้ะ อีกดอกหนึง สีสมอีกแล้วจ้ะ ส่วนมากเป็นสีสมเด้อพี่น้อง ออกกัน โอ้เงาหาหาใหม่ แม่นเฮ็ดบ่เพิ่นก็ เอามา
อ่ะเอาตัวนี้ต่อ
อืมไหนแน่ละพี่น้องเลย
กระตา
อืม เอาตัวนี้ต่อ
หลายเติบเลย นั่นอยู่ข้างทาง
สองดอก
สองดอก เจะเห็นตัวนี้บ่มัน
อืม ตรงไหนล่ะพี่น้องเอ้ยมันบาน บ่เห็น
มองเก็บเมื่อวานหลายมันบานโอ้
ยังใช่มีสามดอกอยู่นี่
โหมันบาน
มันบักหลายดอกน้องมันบานเนาะ อือ
แต่ว่าเอาไว้มันเป็นเสือแน่เนาะ
อืม
ดอกสามดอกสี่ดอก
ดี
เก็บมาเถอะ จุ่มๆมันเออ
ยังอยู่หาดอก ดอกนึงเห็นบ่
พี่น้องดอกบานมันพุ่นเก็บเก็บบางหันในในดอกบานมัน
เก็บบ่
พี่มันออกมาทางพี่
กำลังเห็นวะ
บ่ บ่เห็นบางหัน
เหยียบให้เหยียบบานที่อีกดิ
พี่ ใบใบตองปกกันไหวมันออกไต่ใบตองพี่มันยาวออกมาพี่
ดอกงาม
พี่ มันคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ เอาเก็บมา
เอา หมานคือเก่า ว่าแม่นสิบ่ได้ บ่ได้ว่าสิบ่ได้ก็ได้คือเก่าได้พี่น้อง อันช่วงเฮ็ดออกนี่ เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกหลายคือออกน้อยเนาะพี่น้อง มือต่อไป ถ้าลุ้นกันยาวๆเลยจ้า มื้อเช้าก็อากาศครึ้มเด้กำลังแดดออก
ตกกูมืออรดเนาะ
ถ้ามันเศร้างาดจักมือสองมือสามมือนี่ เฮ็ดก็สิโผล่ขึ้นมาหลายอยู่ เกียบบ่เห็น เกียบย่างกัน กายเฮ็ด เกียบบ่ได้เฮ็ดเกียบมามือใหม่เว้ยบานที่ได้ค่ะแม่พี่น้องเอ้ย น้ำห่มก็บ่ออก เที่ยวกันย่างจนหวายจังพอได้พี่น้องเลย ว่าแม่นว่าสีย่างไปก็พอเลยเด้ ช่วงมันออกบ่หลายนี่ มันช่วงออกหลายนี่บ่ ย่างไปบ่กี่อันเดี๋ยวเขาก็พอ
ตามมาสมมือ
ส้มกระตามันพี่น้อง
พี่น้อง งามคือเก่ามื้อนี้
อืม
โอ้ไป
สีสมจ้ะพี่น้องดอกดอกเดียว อดออกดอกเลิกขัก โอ้ยออกเลิกแห้งเลยพี่น้องเลย แม่งกิน ดอกเดียวพี่น้องเอ้ย สีสมจ้ะ ดอกสีเหลืองจ้ะ ว้าพี่น้องคือดอกงามจ้ะ เฮ็ดนาแดงจ้ะ สีเหลืองจ้ะพี่น้อง เดือดแน่เด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย โอ้ยดอกนี่ น้องมาสรุปเฮ็ดจ้า เด็กกระตาเลยจ้ามื้อนี้ มานสุดๆเลยจ้ามื้อนี้ เอาพี่น้อง มื้อหน้าพ้อกันใหม่นะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel ขอบคุณหลายๆจ้า ฝนตกพี่น้องฝนตกกลับบ้านนะจ้าฝนตกครับ